กลับมาพบกับผมนะครับตุ้ยฟอร์ดร่มเกล้านะครับผมมาพร้อมกับเจ้านี่ครับ Ford Ranger Next Gen นะครับสาวก Ford ทุกคนที่คอยอยู่อยากเห็นตัวเป็นๆนะครับสามารถเข้ามาที่โชว์รูม Ford Prime Motor ร่มเกล้าของเราได้เลยนะครับรถที่อยู่ข้างหลังผมนะครับเจ้า Ford Ranger Next Gen นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น WILDTRAK นะครับ 2.0 นะครับเกียร์ 6 สปีดมาพร้อมกับแรงม้านะครับ170 แรงม้าที่สามารถปรับจูนนะครับแล้วขึ้นมาอย่างลงตัวรูปลักษณ์นะครับโฉมนะครับของเจ้า Ford Ranger Next Gen นะครับรุ่นใหม่ตัวเป็นๆนะครับสังเกตนะครับที่กระจังหน้านะครับขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับเจ้าไฟนะครับ Daytime นะครับอันนี้ตัว C เลยนะครับใหญ่มากๆเลยนะครับพร้อมกับไฟ LED ด้วยสวยงามมากๆนะครับนี่เฉพาะด้านหน้านี่ดูแบบดุดันมากๆนะครับฝากระโปรงนะครับทุกอย่างดูบึกบึนนะครับไฟตัดหมอกนะครับก็เป็นแบบ LED ตอนนี้ก็เป็นเต็มรูปแบบแล้วนะครับด้านข้างนะครับก็มาพร้อมกับตัวคิ้วล้อนะครับที่ built-in มาเลยล้อนะครับเป็นอลลอยนะครับขอบ 18 เพิ่มสเปคขึ้นมานะครับให้มีความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นนะครับผมตัวกระจกนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัว WILDTRAK ที่อัพในส่วนของแพ็กเกจนะครับรุ่นใหม่นะครับของ Ford Next Gen เนี่ยนะครับสามารถอัพนะครับเป็นตัวแพ็กเกจเสริมนะครับทั้งในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ระบบต่างๆนะครับเทียบเท่ากับตัวท็อปเลยก็จะมีแพ็คให้เลือกนะครับเอาแบบว่าเทียบเคียงกับตัวท็อปเลยก็แพ็ค B นะครับมูลค่า 50,000 บาทเลยนะครับที่เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าคุ้มค่ามากๆเลยนี่ครับก็คือกระจกมองข้างนะครับสังเกตว่าถ้าอัพมาแล้วก็จะมีตัวกล้องนะครับแล้วก็เวลากดล็อกรถนะครับ กระจกจะพับเองเลยนะครับอัตโนมัติเวลาปลดล็อกก็จะกางออกมานะครับพร้อมใช้งานได้เลยแล้วมาดูในส่วนของภายในนะครับมาดูความอลังการนะครับของเจ้า Ford Ranger Next Gen พวงมาลัย แบบใหม่นะครับผมพร้อมกับตัวปุ่ม control ฟังก์ชันต่างๆที่ออกแบบมาแบบลงตัวมากๆเลยนะครับแล้วก็มาพบกับภายในนะครับที่เห็นได้ชัดเจนก็คือพวงมาลัยนะครับแบบใหม่พร้อมกับปุ่มควบคุม control ฟังก์ชันต่างๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานของรถนะครับแล้วก็ที่ชัดเจนและโดดเด่นมากๆนะครับจอดิจิตอล LCD นะครับขนาด 8 นิ้วนะครับชัดเจนมากๆนะครับโชว์ทั้งระดับของเชื้อเพลิงนะครับความเย็นความร้อนนะครับของตัวเครื่องนะครับแล้วก็รอบเครื่องยนต์นะครับพร้อมกับบอก หน้ารวมเลยนะครับว่าการใช้งานของรถเราใช้เป็นแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยนะครับส่วนการตั้งค่านะครับสามารถตั้งได้ที่จอพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแบบเดิมเลยนะครับปรับปรุงนะครับแล้วก็อัปเกรดขึ้นมานะครับทำให้ สมรรถนะนะครับของรถเนี่ยดียิ่งขึ้นเลยที่เปิดประตูนะครับสังเกตดูจะตรงนี้จะไม่มีแล้วนะครับไม่ต้องไปเปิดตรงนี้แล้วเปิดตรงนี้เลยนะครับที่จับด้านข้างแล้วก็บีบเปิดสามารถเปิดออกได้เลยนะครับผมในรูปแบบของปุ่มนะครับเปิดปิดกระจกแล้วก็พับกระจกนี่ตัวนี้ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบสักนิดนึงแต่ว่าสังเกตดูว่าค่อนข้างดีกว่าเดิมมากๆเลยตัวล็อกกระจกนะครับผมหรูหรานะครับแล้วก็ดูดีมากกว่าเดิมสำหรับพระเอกภายในเลยนะครับที่โดดเด่นอย่างชัดเจนมากๆเลยก็คือหน้าจอนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับใหญ่มากๆเลยโชว์ option นะครับในส่วนของรูปแบบแอปต่างๆนะครับที่เราจะใช้งานตัวนี้อัปเกรดมาแล้วนะครับมีกล้องรอบคันนะครับเดี๋ยวลองดูนิดนึงนะครับกล้องรอบคันนะครับก็สามารถมองได้อย่างชัดเจนเลยทั้งตัวด้านหน้านะครับตัวรอบคันเลยนะครับด้านข้างนะครับก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วนะครับเพิ่มขึ้นมาด้วย ตัวนี้หลายๆคนค่อนข้างถูกใจเลยนะครับ เพราะตัวเก่าเนี่ยไม่มีนะครับผมแล้วก็จุดเด่นที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือในส่วนนี้เลยครับนะครับผมแท่นชาร์จไร้สายพร้อมกับด้านข้างเนี่ยที่วางของโหมดการขับขี่ต่างๆ ตัวนี้นะครับเป็นขับ 2 แต่ว่าสามารถปรับเปลี่ยนโหมดได้แล้วนะครับ เลือกขับขี่ได้เลยนะครับ ตามความพอใจเลยตามความชอบของเราเลยนะครับ ชอบแบบไหน ด้านหลังนะครับ จุดเด่นของ WILDTRAK นะครับ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ตัวเดิมแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Sport Bar มาในรูปแบบใหม่นะครับ สังเกตดูว่าแต่ก็ยังคงเป็นความเป็นเอกลักษณ์ของ Sport Bar WILDTRAK แต่รูปแบบใหม่นะครับ สังเกตว่าจะมีช่องนะครับ ตรงนี้ตัวสีเงินนี่จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ที่ทนทานมากๆเลยนะครับ แล้วก็ทนต่อรอยขีดข่วนด้วย ถ้าสมมติ ลูกค้านะครับนำไปใช้วางของอะไรพลาดมาไม่ต้องกลัวเป็นรอยเลยนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์นะครับของเจ้า Ford WILDTRAK นะครับ Next Gen นะครับ ก็คือนี่ครับบันไดนะครับที่เหยียบขึ้นนะครับโอ้โหสะดวกสบายมากๆครับท่านผู้ชม เราไม่ต้องมาเหยียบล้อแบบเดิมแล้วนะครับ มีบันไดขึ้นให้เลยง่ายดายมากๆ แล้วก็ทนทานมากๆนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับ ไฟนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีเป็นในส่วนของ blind spot ให้ด้วยเวลาถอยออกจากช่องจอดนะครับ เพราะว่าตัวนี้อย่างที่ผมบอกก็คือเขาอัพแพ็กเกจมาแล้วนะครับ จะเพิ่มในส่วนของ blind spot ให้ด้วย แล้วก็ตัวกันชนท้ายนะครับ ก็ยังมีเซ็นเซอร์ให้เหมือนเดิมนะครับ แต่รูปแบบของกันชนนี่เปลี่ยนไปนะครับ ดูแข็งแรงและบึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือในส่วนของฝาท้ายนะครับ รูปแบบใหม่นะครับโหมีมิติมากๆเลย ตัวนี้นี่เหมือน sport bar เลยนะครับ แต่ว่าชิ้นงานของเขาเลยนะครับ จากโรงงานนะครับ แล้วก็ มีตัว WILDTRAK นะครับอะคริลิกติดอยู่ตรงนี้สวยมากนะครับ เพิ่มความดุดันได้ดีเลยทีเดียว แล้วก็อักษรตัวปั๊มนี่ WILDTRAK Ranger เป็นไงครับดุดันมากๆนะครับ สวยงามพร้อมกับตัวโลโก้ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยนะครับ พร้อมกับกล้องหลังใต้โลโก้เช่นเคย นะครับ ส่วนนะครับตัวที่เปิดนี่ก็จะมีไฟนะครับดวงที่3นะครับ เปลี่ยนจากตัว sport bar มาเป็นที่ฝาท้ายแล้วนะครับ ฝาท้ายนี่ก็ขนาดใหญ่นะครับ แต่ก็สามารถเปิดได้ง่ายเลยนะครับ พร้อมกับฝาท้ายแบบผ่อนแรงด้วยครับดูครับ ผมยกแค่นิ้วเดียวนะครับก็สามารถยกได้ Ford ได้ออกแบบมานะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่ถ้าเกิดว่าไปไหนมาไหนแล้วยังจะต้องทำงานอยู่นะครับสำหรับการออกแบบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้เป็น C-clamp นะครับเอาไว้ล็อกได้เลยนะครับพร้อมกับมีไม้บรรทัดวัดให้ด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับ มีตัวของสวิตช์นะครับ ไฟนะครับ มีให้ 2 แบบนะครับ ทั้งหัวแปลงนะครับ ช่อง 12 โวลต์กับ 230 โวลต์นะครับ นี่ครับ เป็นแบบปลั๊กเลยสามารถเสียบเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เลยนะครับ ไฟท้ายเนี่ยก็เป็นแบบ LED แล้วนะครับ สวยงามมากๆ ดูครับ ลายเป็นตัว C นะครับ เป็น LED แล้วนะครับ เต็มรูปแบบ ข่าวดีนะครับสำหรับ ลูกค้าและสาวก Ford ทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับรถ Ford Ranger Next Gen นะครับทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ XLT นะครับ WILDTRAK แล้วก็ตัว XLT Sport นะครับ ตอนนี้โชว์รูมของผมนะครับ มีพร้อมส่งมอบให้กับทุกคนแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้จองและยังรอและสนใจอยู่นะครับ สามารถเข้ามาติดต่อนะครับที่ปรึกษาการขายนะครับที่โชว์รูม Ford Prime Motor ร่มเกล้าได้ทุกวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับ ไม่มีวันหยุดเลยนะครับ พวกเรารอนะครับลูกค้าอยู่ทุกวันเลยนะครับสำหรับใครที่ต้องการรถไวๆนะครับ เอาไปใช้งานก่อนใครเลย ติดต่อมาหาที่พวกเราได้เลยนะครับ ที่ปรึกษาการขายของโชว์รูมฟอร์ดไพร์มมอเตอร์ร่มเกล้านะครับ ให้คำปรึกษาสำหรับลูกค้าทุกๆท่านอยู่ที่จะเข้ามานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับกับเจ้า Ford Ranger WILDTRAK Next Gen นะครับตัวนี้นะครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เดี๋ยว วันหน้านะครับ รุ่นไหนที่ผมจะมาแนะนำเจ้า Next Gen ตัวต่อไปนะครับ เป็นรุ่นไหนนะครับโปรดติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับ